เอาครับพูดชัดเนี่ยให้20 บาทเด้อเว้าชัดอ่ะ เอาคำที่หนึ่ง คำละ20 บาทเด้อ โรคโควิด
โควิด
โรคโควิด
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 โควิด
โควิด
โรคเอามึงตั้งใจ20 บาทโรคโควิด
โรคโควิด
ถึงบ่ได้แล้วเด้อเนี่ยคำเนี่ย20 บาทเนี่ย เด้อแล้วบัดนี้แล้วเอาอีกคำนี้คำนี้ไงเอา นี่ มดแดง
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 เน็ตแดง
ตั้งใจเว้าเด้อกูบ่ให้เด้อนี่20 บาท เอา
มดแดง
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 ตั้งใจว่ายังขนาดนี้
เอาคำสุดท้ายกูให้งั้นเลย โรคโควิด
โรคโควิด
เอากูรีบตรวจนะมึงเอาซะเฮ็ดจังไหน
โรค